เออ มันตอบโจทย์ได้ดี บางคนอาจจะแบบ เออ เล่นเกมไปด้วย แต่ก็อยากฟังเพลงอ่ะ ไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้จริงจังเกมเมอร์นะครับ ก็เปิดเพลงฟัง เล่นเกมไปนะครับ นี่อารมณ์ประมาณนี้เห็นนะ ไอ้ซ่อนหน้าต่าง ไอ้หน้าต่างตัว YouTube ตัวเนี้ย ถ้าสมมติใครบอกรำคาญใช่ไหม เราอยากจะเปิดเพลงฟัง ไม่อยากสมัคร YouTube Premium ใช่ไหม แล้วก็ปัดไปที่มุมจอ ปี สองพันยี่สิบ เรียกได้ว่า เอ ไอ เข้ามามีบทบาทในชีวิตเพิ่มมากขึ้น ไม่เว้นแม้กระทั่งเจ้า Samsung A เจ็ดสิบเอ็ด เครื่องนี้ที่มาพร้อมแบบ เอ ไอ Game Boost ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมให้ดียิ่งขึ้น สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Extreme IT ทุกท่านนะครับ กลับมาเจอผมเช่นเคยครับ นบ Extreme IT สำหรับวันนี้ผมได้รับโทรศัพท์มือถืออีกรุ่นหนึ่งจากทาง Samsung นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ก็เป็น Samsung A เจ็ดสิบเอ็ด อีกเครื่องหนึ่งนะครับสำหรับเจ้า A เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยเรียกได้ว่าออกแบบมาต่อยอดจากตัว A เจ็ดสิบ นะครับ ก็จะมี A ห้าสิบเอ็ด A เจ็ดสิบเอ็ด A ห้าสิบ A เจ็ดสิบ ตัวนี้ก็เป็นตัวต่อยอดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้จุดเด่นหลักๆเลยของเขาก็คือ จะเป็นโทรศัพท์ที่ออกแบบมาเพื่อคอเกมนะครับ เรียกว่าเกมเมอร์สายที่ชอบเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยต้องโดนเครื่องนี้เพราะว่ารอบนี้ทาง Samsung เปลี่ยน ซี พี ยู มาใช้ตัวที่เป็นตระกูล Snapdragon ด้วยนะครับ โดย Snapdragon ตัวนี้จะเป็นตัว เจ็ดสามศูนย์ หลายๆคนบ่นกันว่า โอ้โห Samsung ชอบใช้ Exynos นะครับ และเวลาเล่นเกมเนี่ยมันยังไงก็สู้ Snapdragon ไม่ได้ใช่ไหมตัวนี้เขาให้เป็นแบบ Snapdragon มาเลยดังนั้นใครที่บอกว่าเป็นคอเกมของแท้เล่นเกมกับ A เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยน่าจะถูกใจกันอย่างมากนะครับ ก็เรามาพูดภาพรวมกันก่อนเลยสำหรับตัวโทรศัพท์ A เจ็ดสิบเอ็ด ทำไมตอนแรกผมถึงบอกว่ามี เอ ไอ Boost ทำไมผมถึงบอกว่ามีอะไรเดี๋ยว เราค่อยไปเจาะลึกกันนะครับ อย่างแรกเรามาดูในส่วนของ body ในเรื่องของสีสันกันก่อนเลยนะครับ โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้จะมาพร้อมกับขนาดใหญ่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ เพราะว่าหน้าจอมันใหญ่กว่าตัว A ห้าสิบเอ็ด ตัวฝาหลังเครื่องนี้ที่ผมได้รับมานะครับผมจะเห็นว่าเป็นสีสันที่เรียกว่าสวยงามมากนี่มันจะเป็นสีแบบ Prism นะครับ ตัวนี้จะเป็นสี Blue นะครับเขาจะมีตัว Blue แล้วก็ตัว Black นะครับ ตัวนี้จะเป็นสี Blue นะครับ เป็น Prism นะ เป็นสีแบบแนวที่เรียกว่าอ่ามันวิบวิบวับวับนะครับ วิบวิบวับวับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ตัวด้านหลังนะครับจะมีกล้องทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันด้านหน้าอีก หนึ่ง ตัวนะครับ เป็นกล้องทั้งหมด ห้า เลนส์ด้วยกันเรียกได้ว่าเหมือนกับตัวคล้ายๆ A ห้าสิบเอ็ด ต่อมามาดูในเรื่องของตัวกล้องกันบ้างนะครับ ตัวกล้องตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเลนส์ด้านหลังทั้งหมด สี่ เลนส์ด้วยกันนะครับ แล้วก็ด้านหน้าอีก หนึ่ง เลนส์เป็นกล้องที่เรียกว่ามีทั้งหมด ห้า เลนส์ในโทรศัพท์เครื่องเดียวเดี๋ยวนี้โทรศัพท์หนึ่งเครื่องมี ห้า เลนส์เราพกกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ยังพกไปไม่หมด ห้า เลนส์เลย แต่เดี๋ยวนี้คือโทรศัพท์เครื่องเดียวนี้ครบจริงๆนะครับ โดยตัวกล้องเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขามีมาให้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพวกเลนส์ ultra wide เลนส์ macro เลนส์ depth หรือว่าเลนส์ปกตินะครับสี่เลนส์ทางด้านหลัง แล้วก็ในส่วนของเลนส์ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีตัวกล้องด้านหน้าปกติอีกหนึ่งตัวนะครับ โดยสเปคของกล้องตัวต่างๆนะครับ เริ่มแรกเลยที่กล้องด้านหน้านะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นกล้องขนาด สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ให้ค่า f อยู่ที่ สองจุดสอง ด้วยกันเรียกได้ว่าสามารถถ่ายกลางวันถ่ายกลางคืนอะไรต่างๆเนี่ยได้อย่างลงตัวสบายๆ และในส่วนของเลนส์ทางด้านหลังนะครับสี่เลนส์ตรงนี้นะครับ อย่างแรกเลยจะมีกล้องเลนส์หลักนะครับที่เป็นเลนส์ถ่ายรูปปกติทั่วๆไป ตัวนี้ให้ความคมชัดถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล F อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่า ให้ความคมชัดที่เรียกว่า หกสิบสี่ ล้านอ่ะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ของเขาให้มาอยู่ที่ หนึ่งส่วนหนึ่งจุดเจ็ด ด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของเลนส์ ultra wide ตัวนี้จะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล f สองจุดสอง แล้วก็เลนส์ macro อยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล f สองจุดสี่ แล้วก็เลนส์ depth sensor ห้า ล้านพิกเซล f สองจุดสอง ก็ในการถ่ายภาพเรียกได้ว่าพูดกันทีละเลนส์แล้วกันเนาะ เลนส์ normal เนี่ยเราพูดถึงเลยว่าการถ่ายรูปแบบปกติถ่ายรูปตอนกลางวันถ่ายได้ชัดเจนแน่นอนไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ส่วนกลางคืนตัวโทรศัพท์เครื่องนี้มีในเรื่องของ Night Mode สามารถถ่ายกลางคืนเนี่ยได้ภาพที่คมชัดนะครับ noise อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนโทรศัพท์สมัยก่อนละเดี๋ยวนี้โทรศัพท์ถ่ายกลางคืนก็บอกได้เลยว่าเก็บเอาอยู่อย่างแน่นอน ในเรื่องของ macro ตัวนี้ระยะการถ่ายก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ เซนนะครับ สามถึงสี่ เซนช่วงประมาณนี้สามารถโฟกัสเข้าแล้วก็ไป crop เอาทีหลังได้ เพราะว่าด้วยขนาดพิกเซลที่ ห้า ล้านพิกเซลถ่ายได้เรียกว่าคมชัดมากๆ แล้วก็ในเรื่องของ depth sensor ตัวนี้สามารถถ่ายวัตถุถ่ายคนอะไรต่างๆ ให้หน้าชัดหลังเบลอเรียกได้ว่าเก็บได้ทุกมุมมองสามารถเล่นแบบหน้าชัดหลังเบลอละลายดูมีมิติสวยงามส่วนเรื่องกล้องหน้าก็สามารถยังคงเซลฟี่ได้อยู่สำหรับผู้หญิงที่ชอบเซลฟี่นะครับเพราะว่ากล้องหน้าตัวนี้นี่ก็ f อยู่ที่ สองจุดสอง แล้วก็ สามสิบสอง ล้านพิกเซล เหลือๆ พูดได้เลยว่าเหลือๆ นะครับสำหรับตัวเครื่องตัวนี้นะครับ body ด้านข้างเขาจะเป็นสีฟ้าฟ้าเงินเงินนะครับเรียกได้ว่าฟ้าฟ้ามันจะดูแบบเงาเงาเป็น silver silver นิดนึงนะครับผมตัวนี้ก็ดูสวยงามดีสีนี้เรียกว่าเหมาะกับผู้ชายมากๆเลยใครที่เบื่อโทรศัพท์สีดำนะครับด้านข้างมีปุ่ม power มีปุ่ม up down volume ต่างๆ ครบหมดนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ครับก็จะมีรูสำหรับใส่ซิมนะครับแล้วก็ตัว micro เอส ดี card ก็จะอยู่ทางด้านในเราสามารถใส่ซิมได้ทั้งหมด สอง ซิมด้วยกันนะครับแล้วก็มีตัว micro เอส ดี card อีกหนึ่งเราสามารถใส่เพื่อไว้โทรเข้าโทรออกอะไรต่างๆเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะครับเรียกว่าไม่ต้องปวดหัวว่าอยากจะได้ สอง ซิม หรือว่า หนึ่ง ซิม หนึ่ง micro เอส ดี card เรียกว่าอันนี้ใส่ สอง ซิมใส่ micro เอส ดี card ได้ด้วย แล้วก็สามารถอัพความจุภายนอกได้สูงถึง สองร้อยห้าสิบหก กิก โดยตัวเครื่องตัวนี้เอาจริงๆแล้วเขามีความจุตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แรมอีก แปด กิก เรียกว่าเยอะแล้วนะครับ แล้วก็พอทางด้านล่างตรงนี้นะครับจะมีแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตรที่เอาไว้เชื่อมต่อกับตัวหูฟังแล้วก็ไมโครโฟน มีตัวพอร์ต ยู เอส บี Type C มีไมโครโฟน มีลำโพงอะไรต่างๆ มีมาให้ค่อนข้างครบครันนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้ปกติเดี๋ยวนี้พอร์ตตัวนี้เริ่มหายไปแล้ว ตัวนี้ก็ยังคงต่อหูฟังได้อยู่ สามารถหันให้อยู่ทางด้านนี้ แล้วก็ไม่ติดมือเวลาเราเล่นเกมนะครับ ก็จะเห็นว่ามันไม่โดนมือ มันไม่บดบัง ก็สามารถเล่นเกมได้นะครับ เพียงแค่ว่าอาจจะต้องสลับโทรศัพท์ไปอีกฝั่ง เสียดายตัวนี้เขาน่าจะย้ายมาอยู่ด้านบน เพราะปกติเวลาเล่นเกมก็จะจับมุมนี้มากกว่าแต่ด้วยเครื่องที่มันสมมาตรเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จับมุมไหนก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าถูกใจดีนะครับ ต่อมาเรามาพูดในเรื่องของสเปคเครื่องนี้แบบเจาะลึกทั้งหมดกันดีกว่านะครับ ตัวนี้หน้าจอจะเป็นขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว หน้าจอจะเป็น Super AMOLED Plus นะครับ ก็ได้ความใหญ่ขึ้นมานะครับ ตัวแบตเตอรี่ สี่พัน ห้าร้อย มิลลิแอมป์ ซี พี ยู จะเป็นตัว Snapdragon 730 ตัวนี้ผลิตแบบ แปด นาโน แล้วก็ในเรื่องของระบบการชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ให้เป็น ยู เอส บี Type C รองรับ Fast Charge ถึง ยี่สิบห้า วัตต์ เรียกว่าเล่นเกมไปด้วยชาร์จแบตไปด้วยเนี่ยสามารถทำงานได้แล้วก็แบตเตอรี่ไม่ลดระหว่างเล่นเกมแน่นอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการ touch screen อะไรต่างๆ เรียกว่าทำออกมาดีอยู่แล้วนะครับ อย่างการสแกน fingerprint ลายนิ้วมือ ตั้งแต่ผมลองรีวิวลองเล่นตัว A ห้าสิบเอ็ด แล้วตัวนี้ก็สแกนลายนิ้วมือไวเหมือนกันเลยนะครับ เรียกว่าตอบโจทย์คอเกมอย่างแน่นอน ความละเอียดหน้าจอตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบคูณสองพันสี่ร้อย พิกเซล อัตราหน้าจอจะอยู่ที่ ยี่สิบต่อเก้า ด้วยกันนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กรัม ที่มันหนักนิดนึง เพราะว่าตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ขนาดความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ก็ใช้งานได้ยาวนานมากกว่า ชาร์จเร็วมากกว่า เหมาะสำหรับการเล่นเกมที่สุด เพราะว่ามาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่เป็น Snapdragon แล้วนะครับตัวนี้ เพราะหลายๆคนน่าจะเข้าใจกันดีนะครับว่า Snapdragon เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของการเล่นเกม แล้วเวลาเล่นเกมเนี่ย โอ้โห สูบแบตมหาศาล อันนี้พูดเลยคือยังไงยังไงก็เข้าใจกันดีอะเล่นแมตช์หนึ่งนี่เปอร์เซ็นต์แบตอาจจะลดแบบ สอง สาม สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตัวนี้ fast charge ด้วยนะครับ แบตใหญ่กว่าเดิมด้วยทำให้เล่นเกมเนี่ยเล่นได้ทั้งวันดังนั้นใครที่บอกว่าเป็นคอ อาร์ โอ วี คอ พับจี คอ Call of Duty อยากที่จะได้มือถือชาร์จเร็วๆนะครับ อยากจะได้มือถือที่เล่นเกมได้ลื่นๆ ตัวนี้น่าจะค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ เดี๋ยวพูดกันเยอะนะครับ เรื่องกล้องน่าจะเห็นภาพกันไปหมดแล้วนะครับ เรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ ตัวนี้พูดกันสรุปสั้นๆเลยเดี๋ยวมีภาพขึ้นให้ดูนะครับ ตัวการถ่ายวิดีโอเนี่ยอยากจะบอกว่าถ่ายวิดีโอออกมาได้ดีมาก สามารถถ่าย โฟร์ เค ได้ มีกันสั่น Super Steady นะครับ เรื่องของเสียงอะไรต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดีมาก อันนี้เป็นการทดสอบลองกล้องวิดีโอตัว A เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เป็นแสงประมาณ ห้าโมงครึ่ง หกโมงแสงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยสบายๆ แล้วเดี๋ยวผมลองทดสอบการสั่นให้ ตากล้องวิ่งตามมาครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
โอ้ยของตก
ประมาณนี้นะครับผมเสียงเสียงอะไรก็จะได้ยินประมาณนี้เลย ผมยืนอยู่ใกล้ๆ อันนี้เป็นตากล้องถือมือเดียวแล้วก็ลองวิ่งนะครับ เปิด Super Steady อันนี้เป็นกล้อง A เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ แสงประมาณนี้ ซึ่งก็จริงๆ ถ่ายกลางคืนอ่ะ มันก็ได้ตามคุณภาพมือถืออาจจะไม่ได้แบบคมชัดเป๊ะ แต่ก็ถือว่าดูรู้เรื่องนะครับ ประมาณนี้ครับ
Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back. Girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast. Cause I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word.
มาเรามาดูในเรื่องของตัวเกมกันบ้างนะครับสำหรับเกมวันนี้ผมจะลองเล่น Call of Duty เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าสิ่งที่พิเศษตัวนี้คือเขาจะมีในเรื่องของ เอ ไอ Game Boost นะครับ ตัว เอ ไอ เนี่ยมันจะมีการเรียนรู้ในการเราเล่นเกมอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าพอคุณได้รับโทรศัพท์เครื่องนี้มาคุณอย่าเพิ่งหงุดหงิดกับมัน ต้องให้เครื่องเรียนรู้เราเราเรียนรู้เครื่องใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับ ตัว เอ ไอ เนี่ยมันจะช่วยจัดการในเรื่องของแบตเตอรี่ การใช้พลังงานนะครับ แล้วก็ Optimize เกมที่เราเล่นนะครับ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์มันจะทำให้แบตเตอรี่อึดขึ้นได้ frame rate ที่ดีขึ้น แล้วก็ไม่สะดุดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติ คือถ้าสมมติใครที่ซื้อโทรศัพท์มาใหม่ๆ ช่วงแรกจะชอบบ่นกันว่าแบตไหลแบตไหลโอ้แบตสูบฮวบฮาบ ปกติมากนะครับ แต่พอผ่านไปประมาณ สอง อาทิตย์เนี่ยแบตจะอึดมากยิ่งขึ้นเพราะว่า เอ ไอ มันเริ่มเรียนรู้วิธีการใช้งานจะลดพลังงานช่วงที่ไม่ได้ใช้เพิ่มประสิทธิภาพช่วงที่ใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับก็เรามาดูกันก่อนตรงนี้นะครับจะมีในเรื่องของฟังก์ชัน Game Boost นะครับเรียนรู้รูปแบบการใช้งานของคุณนี่เขาก็จะมีบอกเอาไว้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้กำลังตรวจสอบอุณหภูมิอยู่นะครับกำลังตรวจสอบหน่วยความจำแบตเตอรี่มี เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ หกจุดสองห้า นะครับใช้ได้ หก ชั่วโมงกว่านะครับแล้วก็สามารถบล็อกแอปพลิเคชันแบบพวก noti ไลน์เงี้ยโอ้โหแฟนไลน์ตามมาอะไรเยอะแยะมากมายสามารถบล็อกได้นะครับล็อกการสัมผัสหน้าจอนะครับถ่ายภาพอะไรต่างๆก็สามารถทำได้นี่ capture หน้าจอนะครับอันนี้ก็ถือว่าออกแบบมาดีนะครับเรื่องของ Game Boost จริงๆเราสามารถเข้าไป setting อย่างอื่นได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับก็กดเข้าไปที่ตรงนี้นี่เลยครับมันก็จะเข้ามาสู่ในโหมดล็อกหน้าจออัตโนมัติสามารถปรับได้นะครับแล้วก็การเล่นเกมเนี่ยความละเอียดภาพอยากจะให้มันละเอียดแบบเต็มร้อยหรือว่าประสิทธิภาพการเล่นเกมนะครับบางครั้งแบตใกล้หมดเราอาจจะเน้นประหยัดพลังงานแต่ถ้าใครอยู่บ้านชาร์จแบตเตอรี่อยู่แล้วก็เน้นประสิทธิภาพไปเลยนะครับก็อันนี้เป็นฟังก์ชันในเรื่องของ Game Boost ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อมาอันนี้สำคัญมากคือเป็นฟังก์ชันที่เจ๋งบางคนอาจจะไม่ได้เล่นเกมแนวยิงปืนเล่นเกมแนว อาร์ โอ วี อยากจะฟังเพลงไปด้วยอยากจะดูคลิปวิดีโออาจจะดูรีวิวจาก Extreme ไอ ที ไปด้วยนะครับก็สามารถเปิดคลิปวิดีโออ่าสมมติเล่นเพลงเพลงหนึ่งนะครับจอใหญ่ไปขอจอเล็กๆหน่อยนะครับผมเปิดไว้สมมติเราเล่น อาร์ โอ วี ใช่ไหมหรือเนี่ยเล่นเกมยิงปืนก็ได้ฟังเพลงไปด้วยนะครับเล่นเกมไปด้วยก็สามารถทำได้เห็นไหมและลื่นด้วยนะครับอยากจะบอกว่ามันตอบโจทย์มาได้ดีมากนี่คือมันเหมือนอารมณ์แบบคอมพิวเตอร์ทำงานแบบ multi นะครับสามารถเล่นเกมก็ได้นะครับสามารถฟังเพลงดู Youtube ต่างๆไปด้วยก็ได้เนี่ยเออมันตอบโจทย์ได้ดีบางคนอาจจะแบบเออเล่นเกมไปด้วยแต่ก็อยากฟังเพลงอ่ะไม่ได้ซีเรียสไม่ได้จริงจังเกมเมอร์นะครับก็เปิดเพลงฟังเล่นเกมไปนะครับนี่อารมณ์ประมาณนี้เห็นนะไม่มีอาการสะดุดไม่มีอาการกระตุกแต่อย่างใดนะครับเนี่ยเราอาจจะไอ้ซ่อนหน้าต่าง ไอ้หน้าต่างตัว YouTube ตัวเนี้ยถ้าสมมติใครบอกรำคาญใช่ไหมเราอยากจะเปิดเพลงฟังไม่อยากสมัคร YouTube Premium ใช่ไหมเราก็นี่เลยปัดไปที่มุมจอนะครับแล้วเราก็ฟังเพลงไปด้วยเล่นเกมไปด้วยเราก็เปิดเพลงฟังได้นะครับหรือว่าฟังข่าวอัปเดตไวรัสโควิดอะไรอย่างนี้นะครับก็เออดีเหมือนกันนะครับอันนี้หรือว่าใครบอกรำคาญอ่ะอยากจะปิดจอไปก็กดปิดได้ง่ายๆนะครับตรงนี้ก็คือปิดได้ลองมาฟังเสียงกันดีกว่าเครื่องนี้ให้ลำโพงมาค่อนข้างดีมากนะครับผมในการเล่นเกมเรียกว่า สนั่น เรื่องด้วยจากตัวเครื่องที่มันค่อนข้างใหญ่นะครับตู้ลำโพงมีมิติมากกว่านะครับแล้วก็แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ก็สามารถทำให้แบตเตอรี่ เสียงดังขึ้นได้แบตใหญ่ได้เพราะว่ามันกินแบตเพิ่มมากขึ้นเวลาเสียงดังประมาณนี้เสียงนะครับยิงเกมมันมาก จอ touch screen เรื่องของ Samsung ไม่ต้องพูดถึงครับกินขาดอยู่แล้วครับ touch screen เห็นนะ นี่เออตายเฉยนะครับเล่นได้เรื่อยๆประมาณนี้นะครับ Snapdragon ไม่มีอาการสะดุด ไม่มีอาการกระตุกโอ้โหโดน snipe เก็บนี่มันบาเลสหรือเปล่าเนี่ยประมาณนี้นะเรื่องของ setting ภาพเราก็สามารถปรับได้เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้คือออกแบบมาเพื่อเป็นคอเกมอะอะลองดูตั้งค่านะครับในส่วนของกราฟิกนี่เลยเราอาจจะลองปรับเป็น very high ดูเน้นในเรื่องของภาพที่สวยงามนะครับเมื่อกี้ low ใช่ไหมอะเดี๋ยวลองดูแบบ very high ครับ เห็นนะ ไม่มีอาการกระตุกเลยนะครับ เล่นได้สบายๆ ถึงแม้ว่าจะปรับภาพสุด ยิงได้แม่นๆครับ ว้าเรียบร้อยตายครับ ก็ประมาณนี้อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ตัวนี้คือเล่นเกมตอบโจทย์คุณได้อย่างแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญไอตัว เอ ไอ Boost เนี่ยแหละ มันเจ๋งตรงที่มันสามารถลดความร้อนของตัวเครื่องได้นะครับ คือมันจะไปลดภาระโปรแกรมอื่น ลดอย่างอื่นทำให้เครื่องไม่ร้อนนะ บางคนแบบกลัวว่าเฮ้ยเล่นไปนานๆโทรศัพท์มือถือร้อนมาก มันจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่ร้อนแน่นอน เพราะว่ามีตัว เอ ไอ Game Boost นะครับ มันจะไปปิดพวก Nonti F จะไม่มีการเด้งรบกวนขณะเวลาเล่นเกมนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอตัวนี้มันเป็น Super AMOLED Plus นะครับ มันบางแล้วก็เบากว่าเดิมทำให้สามารถจับถนัดมือได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาเครื่องตกเนี้ยมันลดโอกาสจอแตกด้วยนะครับ มันแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องหนึ่งที่ใครหลาย ๆ คนอยากจะเอาไว้ใช้งาน เรื่องของการเล่นเกม เรื่องของการดูหนัง เรื่องของการฟังเพลงดู Youtube ดู Netflix นะครับ ด้วยจอ Super AMOLED ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว น่าจะถูกใจกันเนาะก็เรื่องของการถ่ายภาพเรียกว่ามันจัดเต็มดีกว่า ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเรื่องของการถ่ายรูปมากให้เห็นกันไปตัวอย่างน้ำจิ้มน้ำจิ้มสำหรับใครที่กำลังคิดอยู่ว่าเหมาะหรือเปล่าสำหรับ A เจ็ดสิบเอ็ด เครื่องนี้ลองสำรวจตัวเองดูถ้าคุณเป็นคนติดเกมมือถือ คุณเป็นคนที่ชอบมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือลดเร็ว แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาชาร์จนะครับ อันนี้น่าจะค่อนข้างตอบโจทย์ได้ fast charge ได้แบต สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ได้ CPU ที่เป็น Snapdragon 730 ได้ RAM แปด กิก นะครับ ตัวเครื่องอีก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด น่าจะถูกใจก็ฝากกันไว้ครับสำหรับ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด เครื่องนี้ ราคาตอนนี้เรียกว่ามีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมก็ไปลองดูกันนะครับ แต่ละร้านขายไม่เท่ากันสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ